มีข่าวลือว่าเศรษฐกิจอเมริกานั้นใกล้จะพังจะเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อการแข่งขันทางการเมืองกับความเชื่อทางเศรษฐกิจนั้นเป็นไปคนละทิศละทาง ซึ่งการเลือกตั้งกลางเทอมระหว่างการดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐของโจไบเดน ตัวแทนจากพรรคเดโมแครตกำลังจะมาถึงในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ โดยการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าพรรคการเมืองใดจะเป็นฝ่ายได้เสียงข้างมากในสภา พรรคการเมืองใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ทั้งเดโมแครตและริพับลิกัน ต่างก็แข่งขันกันประชาสัมพันธ์นโยบายของพรรค ซึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้ ประเด็นสำคัญที่เป็นปัญหาสังคม ต่างถูกหยิบยกขึ้นมาดึงคะแนนเสียง ไม่ว่าจะเป็นการทำแท้งเสรี นโยบายด้านการจัดการกับผู้อพยพ ประชาธิปไตย และหนึ่งในประเด็นร้อนที่ทั้งสองพรรคต้องพูดถึงก็หนีไม่พ้นปัญหาเศรษฐกิจของอเมริกา โดยข่าวสารมากมายนั้นชี้ให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งอย่างไรก็ตามคำถามสำคัญที่ควรพิจารณา คือการทบทวนดูว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นเข้าขั้นวิกฤตแล้วหรือไม่ โดยหากพิจารณาข้อมูลตามความเป็นจริง สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโจไบเดนกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น และวิกฤตเงินเฟ้อที่ส่งผลให้ข้าวของทุกอย่างราคาแพงขึ้นจนน่าตกใจ แต่ว่าหากพิจารณาอัตราการจ้างงาน ก็จะเห็นได้ว่าผู้คนส่วนมากนั้นยังคงมีงานทำในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ ซึ่งแตกต่างจากวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยเมื่อปี สองพันแปด ที่อัตราการจ้างงานนั้นต่ำลงไปอย่างมาก ดังนั้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ได้ย่ำแย่ถึงระดับที่เลวร้ายมากนัก แต่อย่างไรก็ตาม หากจะพิจารณาจากรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค หรือ Consumer Sentiment Index ก็จะเห็นได้ว่าผู้บริโภคกำลังคิดว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ย่ำแย่ถึงระดับวิกฤต และอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าช่วงเศรษฐกิจถดถอยในปีคศสองพันแปดซะอีก รวมถึงภาวะเศรษฐกิจชะงักงัน และเงินเฟ้อในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ความเชื่อมั่นที่ถูกสั่นคลอนนี้ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการโจมตีระหว่างสองพรรคใหญ่ในช่วงการเลือกตั้ง โดยจากสถิติที่ผ่านมาในการเลือกตั้งแต่ละครั้ง พรรคการเมืองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล มักจะหาทางโจมตีพรรครัฐบาลด้วยเหตุผลต่างๆ ดังนั้นในจังหวะเวลาที่สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในปีนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่พรรครีพับลิกันจะหยิบยกเอาปัญหาการจัดการเศรษฐกิจของพรรคเดโมแครตอันเป็นพรรครัฐบาลขึ้นมาโจมตี ซึ่งการขยี้จุดอ่อนในด้านการรับมือกับปัญหาเศรษฐกิจของเดโมแครตช่วยเรียกคะแนนเสียงให้กับรีพับลิกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ประชาชนผู้เสพข่าวสารมีความรู้สึกว่าเศรษฐกิจนั้นกำลังย่ำแย่ลงทุกที โดยเศรษฐกิจที่แย่ลงในความรู้สึกของชาวอเมริกันส่งผลต่อความนิยมของพรรคเดโมแครตอย่างชัดเจน และนอกจากนี้ยังส่งผลให้ผู้คนรู้สึกว่าเศรษฐกิจนั้นแย่เกินกว่าความเป็นจริง โดยในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่น่าจับตาดูต่อไป ก็คือทิศทางการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจของแต่ละพรรค โดยเราได้แต่หวังว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น และไม่เลวร้ายเท่าที่ผู้บริโภคกำลังรู้สึกอยู่ในปัจจุบัน ส่วนทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนั้น เมื่อไม่นานมานี้ สีจิ้นผิงได้เดินสู่ออกสายตาของสื่อทั่วโลก ในฐานะผู้นำทรงอิทธิพลที่สุดของจีนในรอบหลายทศวรรษ ซึ่งธรรมเนียมการดำรงตำแหน่งผู้นำจีนที่จำกัดเอาไว้สองสมัยของบรรดาผู้นำก่อนหน้าเขาได้ถูกทำลายลง และการดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สามถือเป็นการกุมอำนาจการปกครองอย่างเบ็ดเสร็จ ซึ่งอาจดำเนินสืบไปชั่วชีวิต และแม้ว่าสีจิ้นผิงจะกุมอำนาจในประเทศได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ว่าสถานการณ์ในเวทีระหว่างประเทศกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะยิ่งหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ผู้นี้พยายามสร้างความแข็งแกร่งให้การปกครองแบบเผด็จการของจีนมากเพียงใด ก็ยิ่งเป็นการท้าทายฐานคติของโลกในยุคโลกาภิวัตน์ที่ว่ายิ่งจีนร่ำรวยขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีเสรีภาพมากขึ้นเท่านั้น โดยความเชื่อนี้ช่วยผลักดันให้เกิดความร่วมมือและการค้าระหว่างรัฐบาลสหรัฐและรัฐบาลจีนมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ โดยมันเป็นพื้นฐานของการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ซึ่งทำให้แต่ละปีทั้งสองชาติมีการค้าระหว่างกัน มูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยขณะนี้สีจิ้นผิงเริ่มการปกครองจีนเป็นสมัยที่สาม และกำลังเผชิญสงครามการค้ากับสหรัฐ และความพยายามกีดกันไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยีการผลิตชิปขั้นสูงของอเมริกา ซึ่งบรรดานักวิจารณ์ระบุว่าเป็นความพยายามทุกวิถีทางเพื่อสกัดการผงาดอิทธิพลของจีน โดยรัฐบาลจีนนั้นชี้ว่าความสัมพันธ์ที่เย็นชาระหว่างสองชาติในช่วงไม่นานมานี้ เกิดจากการที่อเมริกาต้องการรักษาตำแหน่งมหาอำนาจของโลกเอาไว้โดยนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีโจไบเดนที่เพิ่งเผยแพร่ออกมา ระบุว่ารัฐบาลจีนเป็นภัยคุกคามต่อความสงบเรียบร้อยของโลกมากกว่ารัฐบาลรัสเซียและรัฐบาลสหรัฐได้เริ่มหารือว่าการที่จีนจะรุกรานไต้หวันมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นทุกขณะไม่ใช่ภัยที่อยู่ห่างไกลอีกต่อไป โดยท่าทีปัจจุบันของสหรัฐนั้นแตกต่างจากห้วงเวลาในอดีตเมื่อครั้งที่ผู้นำสหรัฐและจีนต่างประกาศร่วมกันว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจทวิภาคจะเอาชนะความแตกต่างทางอุดมการณ์ทางการเมืองและความตึงเครียดระหว่างกันในที่สุด แล้วความสัมพันธ์ของจีนและสหรัฐอเมริกาดำเนินมาจนถึงจุดนี้ได้อย่างไรกัน ซึ่งการที่ประธานาธิบดีไบเดนปฏิบัติต่อจีนเยี่ยงคู่อริมากขึ้นทุกขณะนั้นช่างย้อนแย้งกับท่าทีในอดีตของเขา ซึ่งในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้า เก้าสิบ ไบเดนขณะนั้นดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิก คือตัวตั้งตัวตีผลักดันความพยายามในการต้อนรับจีนเข้าสู่องค์การการค้าโลก หรือ ดับเบิลยู ที โอ โดยไบเดนได้กล่าวต่อผู้สื่อข่าว ขณะเดินทางไปนครเซี่ยงไฮ้เมื่อปี สองพัน ว่าจีนนั้นไม่ใช่ศัตรูของเรา และคำพูดนี้มาจากความเชื่อที่ว่าการค้าที่เพิ่มสูงขึ้น จะบีบให้จีนเข้าสู่ระบบที่มีมาตรฐานร่วมกัน และมีค่านิยมสากล ตลอดจนช่วยให้จีนผงาดขึ้นเป็นชาติมหาอำนาจที่มีความรับผิดชอบ โดยบรรดาธุรกิจยักษ์ใหญ่ในสหรัฐ ต่างก็วิ่งเต้นอย่างหนักให้จีนนั้นเปิดประเทศทำการค้ามากขึ้น โดยบริษัท British American Tobacco ต้องการขายสินค้าประเภทยาสูบในตลาดจีน ขณะที่สภาธุรกิจสหรัฐและจีน องค์กรส่งเสริมความสัมพันธ์การค้าระหว่างสองชาติ ก็ต้องการเข้าถึงแรงงานราคาถูกในจีน แม้จะมีเสียงคัดค้านจากกลุ่มสหภาพแรงงานอเมริกัน ที่กังวลว่ากลุ่มผู้ใช้งานในประเทศอาจจะตกงาน ขณะที่อีกฝ่ายแสดงความกังวลเรื่องปัญหาละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีน แต่สหรัฐก็ผลักดันให้จีนเข้าเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ ได้สำเร็จในปี สองพัน ขณะที่จอร์จ ดับเบิลยู บุช ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐเท็กซัส ได้กล่าวในสุนทรพจน์อันโด่งดังต่อกลุ่มคนงานบริษัทโบอิ้ง ระหว่างการหาเสียงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ว่าในกรณีการค้ากับจีนนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเชิงพาณิชย์ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าการค้าจะช่วยให้จีนดำเนินไปตามครรลองของประชาคมโลก ซึ่งเสรีภาพทางเศรษฐกิจสร้างความเคยชินต่อเสรีภาพ และความเคยชินต่อเสรีภาพ สร้างความคาดหวังต่อระบอบประชาธิปไตย โดยความเจริญรุดหน้าทางเศรษฐกิจของจีนทำให้มีความหวังขึ้นมาชั่วขณะว่าจะเกิดการปฏิรูปทางการเมืองขึ้นในช่วงไม่กี่ปี หลังจากจีนได้เข้าเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ อินเทอร์เน็ตได้เปิดโอกาสให้ชาวจีนสามารถพูดคุยและแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในอดีต อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันที่เปรียบเปรยการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนพยายามควบคุมอินเทอร์เน็ตว่าเหมือนกับการพยายามตอกตะปูตรึงเจลโล่ไว้กับฝาผนัง โดยในยุคที่สีเข้าดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนสมัยแรกในปี สองพันสิบสอง สื่อระหว่างประเทศต่างรายงานเรื่องความเจริญรุดหน้าทางเศรษฐกิจและการถือกำเนิดของชนชั้นกลางกลุ่มใหม่ในจีนว่าเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าจีนนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันสีก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าแนวทางการปกครองประเทศของเขามาตั้งแต่เริ่มต้น โดยชี้ว่าจีนเริ่มแสดงความเคยชินต่อเสรีภาพนั้นไม่ใช่ผลผลิตจากยุคโลกาภิวัตน์ที่น่าให้การต้อนรับ แต่เป็นสิ่งที่ต้องขจัดให้หมดสิ้นไปด้วยทุกวิถีทาง ซึ่งปัจจุบันนี้จีนมีความสำคัญต่อห่วงโซ่อุปทานของโลกอย่างมาก และพยายามชี้ให้เห็นว่าโลกไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากต้องทำการค้ากับจีนต่อไป และจะต้องเกรงกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ หากสร้างความไม่พอใจให้แก่จีน ซึ่งอย่างไรก็ตามในกรุงวอชิงตันดีซี นักการเมืองทั้งฝ่ายรีพับลิกันและเดโมแครตต่างเห็นพ้องต้องกันอย่างแรงกล้าว่าจีนนั้น คือภัยคุกคามสำคัญต่อชาติ แม้ว่าปัจจุบันการหาห่วงโซ่อุปทานแหล่งใหม่จะไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจต้องใช้เวลาอีกหลายปี รวมถึงใช้เงินมหาศาลก็ตาม ขณะเดียวกัน จีนก็มีมาตรการให้รางวัลแก่ผู้ที่ยังร่วมมือทางเศรษฐกิจกับตน และลงโทษแก่ผู้ที่ไม่ยอมร่วมมือ แต่ว่าข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ในการครึ่งครองอำนาจเป็นสมัยที่สามของสีจิ้นผิง คือโลกอยู่ในห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ขณะที่สหรัฐพบว่าตนเองกำลังเผชิญกับความเป็นปรปักษ์จากทั้งจีนและรัสเซีย ซึ่งล้วนเป็นผลจากสิ่งที่ตนเองได้สร้างขึ้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ